จะมาเล่นเกมตามคำขอนะคะ นี่มัน รุ่นพี่นี่นะ นี่มันหมู่บ้านโคโนฮะหรือเปล่าครับ <laughs> มันเหมือนอยู่นะเว้ยพวกเธอ ตอนนี้คือน้องหัวสั่นมาก เดี๋ยว
Damn.
แล้ววันนี้นะคะปอก็จะมาเล่นเกมตามคำขอนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยก็คือแบบเฮ้ยนี่เรายังไม่เล่นเกมนี้อีกหรอ คือเกมนี้นะคะก็เป็นเกมที่ค่อนข้างที่จะนิยมเล่นมากๆเลยนะคะ เพราะว่าสามารถนะคะเล่นได้ในมือถือด้วยนะคะ เพื่อนๆแล้วก็เหมือนกับว่าเราเนี่ยแต่งตัวได้ด้วยนะคะดูสิ แต่ว่าเราจะต้องเสียอะไรนะเพชรอะเพื่อซื้อแล้วก็เอามาใส่นะคะ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่มีค่ะ ตอนนี้มีเพียงแค่ 50 อันเท่านั้นนะคะก็คือแบบว่ายังน้อยอยู่เลยอะแต่ว่าดูสิคะ จริงๆแล้วเนี่ยมีหลายชุดเลยนะคะ แล้วก็อุ้ยชุดสีชมพู อุ้ยอยากได้เลยอะแล้วก็มีทรงผมทรงอื่นๆด้วยนะคะ ที่ไม่ใช่แค่ทรงนี้อย่างเดียวนะ มีหลายทรงเลยอะอุ้ยอยากได้แต่ว่าเราต้องไปหาเพชรเพิ่มก่อนนะคะ เหมือนว่าเราเนี่ยจะปรับภาพได้ด้วยนะคะ ภาพต่ำภาพปานกลางภาพสูงนะคะ แต่ว่านี้นะคะปอปรับแบบสูงเลยนะคะ มาค่ะทุกคนมาดูว่าเนื้อหาเกมนี้นะคะ จะเป็นยังไงนะคะ คือมีน้องคนนี้ค่ะ เขาขอปอมาเลยนะคะ ปอจะขึ้นไว้ให้ข้างล่างคลิปเห็นไหมก็ขอบคุณนะคะที่แนะนำเกมนี้ให้ปอเล่นนะคะไปค่ะไปลุยกันเลยนะคะผม อันนี้ปอเข้ามาในเกมแล้วนะคะ ทุกคนพอเราเข้ามาแล้วใช่ไหมก็คือปอไม่ได้ยินเสียงเกมเลยนะคะ แต่เดี๋ยวจะมาลองดูว่าตอนที่เราวิ่งหรือว่าทำอะไรก็แล้วแต่เนี่ยจะมีเสียงหรือเปล่านะคะ ตอนนี้คือเสียงเกมโคตรเงียบเลยทุกคน โอ้จะว่าไปแล้วก็มีตัวละครนะคะ หลายคนเลยนะเนี่ย ดูสิเห็นไหมเฮ้ยไม่ใช่แบบว่าเกมที่แบบกากๆนะทุกคน แต่ว่าเป็นเกมที่ค่อนข้างดีเลยค่ะ เพราะว่ามีตัวละครนะคะหลากหลาย แล้วก็แต่ละคนเนี่ยไม่ซ้ำกันเลยนะคะ ทั้งสีหน้าทรงผมสีผมนะคะ คือแตกต่างกันมากๆเลยนะคะ แล้วก็เราเนี่ยกดคุยได้ด้วยนะ ดูสิเห็นไหม โอ้ my god ก็คือทักทายเพื่อนได้นะคะ แล้วก็เหมือนจะให้เขาเนี่ยตามเรามาได้ด้วยนะคะ เอาดี เอาใหม่สิ เดี๋ยวปอลองกดตัว B ดูนะคะ นายตามฉันมาได้ไหมน่ะ ไม่รู้ว่าเขาจะตามปอมาหรือเปล่านะ มาไหมโอเค เฮ้ย เอาดี ก็คือหอ นี่นายเชื่อใจฉันแล้วเหรอเพื่อน แปลว่าเราเนี่ย เป็นคนที่แบบว่านิสัยดีค่ะเขาก็เลยเชื่อใจเรานะคะทุกคนดูสิเห็นไหม Oh my god โอเค นายไม่ต้องตามฉันแล้วเพื่อนกลับไปเถอะ <laughs> เพราะว่าฉันเนี่ยจะเดินสำรวจโรงเรียนแห่งนี้นะเพื่อนไหนมาดูที่บริเวณตรงนี้กันนะคะก็คือว่าพอเราเข้ามาในเกมใช่ไหมคะก็จะมีอุปกรณ์นะคะหลายอย่างเลยค่ะที่วางอยู่ตรงนี้นะคะเท่าที่ปอดูนะคะก็จะมีมีดมีไขควงนะคะแล้วก็จะมีดาบซามูไรค่ะทุกคนหรือเรียกว่าคาตานะนะคะทุกคนโอ้โห ก็คืออาวุธเนี่ยค่อนข้างโหดเลยนะนี่แล้วฉันจะสามารถถือตรงนี้ได้ไหมอ่ะถ้าเกิดว่าฉันถือเนี่ยเขาจะวิ่งหนีฉันหรือเปล่านะเฮ้ยแล้วก็ตรงนี้นะคะมีถังน้ำไม้ถูพื้นด้วยนะแกเอาดีโอ้ยและนี่นะคะเป็นห้องเรียนค่ะ เฮ้ยนี่มัน รุ่นพี่นี่นะ เดี๋ยวนะก็คือรุ่นพี่เนี่ยมาเป็นคุณครูอยู่ที่นี่เหรอคะเนี่ยก็ถือว่าหลากหลายอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่าตั้งแต่ตอนเล่นเกมแนวนี้มานะคะก็ไม่ค่อยเห็นคุณครูที่เป็นผู้ชายเลยนะคะห้องนี้นะคะน่าจะเป็นห้องเรียนของเราค่ะเพราะว่าตรงนี้นะคะมีที่วาร์ปด้วยอ่ะมันน่าจะเป็นโต๊ะ เรานั่งตรงนี้ได้ด้วยนะอ่ะนั่งเลยค่ะอ้าวอ๋อ และนี่คือเป็นเพื่อนๆของเราในห้องเรียนนะคะสวัสดีจ้า เพื่อนสาวนี่พวกเธอกำลังคุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอจ๊ะไปค่ะเดี๋ยวปอจะมาวิ่งสำรวจรอบๆโรงเรียนแล้วกันนะคะอุ้ยเอาดีทำดีนะถือว่าเป็นเกมที่แบบว่าเล่นได้อะแล้วก็สนุกด้วยนะเนี่ยคือแบบว่าฉากเฉยคือสวยหมดเลยอะแล้วก็อันนี้น่าจะเป็นห้องหนังสือนะคะทุกคนไหนมาดูห้องนี้ซิห้องนี้ก็มีคุณครูยืนอยู่นะคะสวัสดีค่ะอาจารย์อาจารย์ยืนตรงนี้เหงาไหมคะถ้าเกิดว่าเหงาเนี่ยก็เรื่องของอาจารย์ค่ะ <laughs> จะถามเพื่ออะไรและนี่คือชั้น2นะคะทุกคนชั้น2ก็มีห้องเรียนด้วยนะแก เฮ้ยดีอ่ะเลิศนะคะปกติแล้วเนี่ยเกมมือถือนะคะก็จะแบบว่าไม่ค่อยมีห้องเนาะก็จะเป็นห้องโล่งๆอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ยเหมือนจะมีด่านฟ้าแล้วนะเนี่ยนี่ชั้น3ก็มีห้องเรียนค่ะแล้วก็มีคุณครูนะคะยืนอยู่ในห้องด้วยนะคะถึงแม้ว่าจะมีบางห้องที่โล่งๆนะคะทุกคนแต่ว่าก็ไม่ได้แย่เลยนะ ไปครับไหนขึ้นมาดูข้างบนสิโอ้โห เอาดีนี่คือเป็นชั้นด่านฟ้านะคะเพื่อนๆแล้วดูนี่สิโห นี่มันเมืองโคโนฮะหรือเปล่า <laughs> เหมือนไหมมันเหมือนกับหมู่บ้านโคโนฮะอยู่เหมือนกันนะเนี่ยหรือว่าใช่วะไหน นี่มันหมู่บ้านโคโนฮะหรือเปล่าครับ <laughs> มันเหมือนอยู่นะเว้ยพวกเธอ เฮ้ยสวัสดีหนุ่มเดี๋ยวนะเราอะอยากจะลองฆ่าดูนะเราลองเลยดีไหมแต่เดี๋ยวอย่าพึ่งแต่ว่าเมื่อกี้นี้นะคะเหมือนปอจะเห็นอาคารอะไปดูกันนะคะทุกคนอันนี้คือพวกนางนะคะกำลังนั่งพักค่ะ ไหนปอขอวิ่งมาดูตรงนี้สิเฮ้ยที่นี่มันที่ไหนเนี่ยพวกเธอฟรึบ อุ้ยเขาแบบว่าตกแต่งได้ดีนะเนี่ยดูสิเห็นไหมอันนี้คือเป็นห้องแต่งตัวนะคะก็จะมีห้องแยกชายหญิงเนาะแล้วก็นี่เลยค่ะตรงนี้นะคะน่าจะเป็นหอประชุมป่ะก็คือมาเล่นกีฬาบาสตรงนี้ได้เนาะแล้วก็นี่คือเป็นหลังเวทีนะคะทุกคนอุ้ยเกมทำดีมากเลยนะเนี่ยไหนมาดูซิว่าเราจะสามารถนะคะสังหารเพื่อนได้หรือเปล่านะแต่คิดว่ามันน่าจะได้แหละเพราะว่ามันมีอาวุธให้เราใช้ใช่ไหมว่าแต่ฉันขออนุญาตหยิบขึ้นมาแล้วกันนะ หยิบได้ไหมปึ๊บวู้ เราหยิบอะไรขึ้นมาแล้วไม่รู้นะไหนมาลองดูซิว่ามันใช้ได้ไหมปึ๊บวู้ นี่ค่ะเรากำลังถือคาตานะอยู่นะคะทุกคนเฮ้ยโอ้โหเอาดีโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โห และตอนนี้นะฉันก็ลงมือไปเรียบร้อยแล้วนะดูสิเพื่อนๆฝั่งนู้นเนี่ยยังไม่เห็นเลยนะว่าเพื่อนเนี่ยตายแล้วนะเฮ้ยเราอุ้มศพได้ด้วยนะคะทุกคนแต่ว่าฉันจะไม่ทำหรอกนะเพราะว่าฉันเนี่ยยังไม่สนุกมากพอเลย ท่านี้มันคุ้นๆอะไรจ๊ะจะไปไหนมานี่ จะไปไหนจ๊ะสาวสวยเอ้ามีคนนึงหนีไปได้อย่างนั้นเหรอโอ้ยทุกคนดูดิดูท่านอนดิเป็นท่านอนที่แบบอะไรอะฉีกขาอะไรขนาดนี้โอ้ นี่ค่ะเรากำลังอุ้มศพเพื่อนอยู่นะคะทุกคนแต่ว่ามันมีตู้เผาไหมอยากจะรู้ไม่น่าจะมีนะเพราะว่าเท่าที่ปอเดินดูนะคะทุกคนแต่เดี๋ยวนะเพื่อนๆขาดูหน้าปอตอนนี้สิ ตอนนี้คือน้องหัวสั่นมากเดี๋ยวก็คือน้องกำลังอยู่ในโหมดที่คลั่งนะคะตอนนี้ฉันคลั่งอยู่นะคะเข้าใจไหมคะ ดูสิคะและนี่คือผลงานของเราในวันนี้นะคะแล้วมันทิ้งยังไงอ่ะมันปล่อยได้ไหมอ้าวอ๋อกด Y ค่ะว้ายสาวคนนี้ใส่กกน.สีดำเป็นสีที่เราชอบใส่เหมือนกันอันนี้คืออะไรฟึบอู้อันนี้คือเรากำลังลาก ศพอยู่ดู <laughs> คือแบบตลกท่าลากมากตอนนี้เพราะว่าเกมมันก็มีความฮาแล้วก็น่ารักอยู่นะคะทุกคนและนี่ก็คือผลงานของฉันเป็นไงคะทุกคนสภาพแต่ละคนนะคะคือแบบอะไรกันนี่นอนถางแข้งถางขากันหมดเลยนะคะทุกคนตอนนี้คือตัวเรานะคะก็ค่อนข้างที่จะบ้าแล้วล่ะค่ะไหนมาดูซิว่ามันจะมีโหมดตำรวจไหม สวัสดี อะไรอะไร มองหน้าทำไมหาเรื่องเหรอเฮ้มองหน้าหาเรื่องเหรอ เฮ้ยผู้ชายฉันก็ไม่เว้นนะจะบอกก่อน อ้าวไอ้นายคนนี้มันนั่งไม่รู้ภาษีภาษาอะไรเลยหรือไงเฮ้อไม่เห็นแล้วว่าเพื่อนกระตายนะเฮ้อนี่แน่ตอนนี้คือทุกคนนะคะต่างวิ่งหนีกันหมดเลยนี่พวกนายจะวิ่งไปไหนกันเหรอจ๊ะกลับมาหาฉันก่อนสิจ๊ะสุดหล่อ นี่ฉันไม่สวยเหรอจ๊ะอ้าวผู้หญิงคนนี้คือคนที่อยู่ในห้องเรียนเรานี่หว่าอ๋อผู้หญิงคนนี้นะคะคือเพื่อนในห้องของเราค่ะแต่ว่าตอนนี้เนี่ยนะนางโดนเราฆ่าซะแล้วเนี่ยสิโถทั้งไม่ได้เลยสาวสวยของฉันเดี๋ยวปอจะลองอุ้มนะคะไปให้คุณครูดูค่ะว่าคุณครูเนี่ยจะตกใจหรือเปล่านะคะคุณครูคะหนูเจอค่ะอ้าวรุ่นพี่ฮัลโหล รุ่นพี่นี่คือมีชีวิตหรือเปล่าคะนี่ขนาดว่าเราเนี่ยอุ้มศพมาให้เขาดูต่อหน้าต่อตาเลยนะแต่ว่าเขาดูไม่ตกใจอะไรเลยนะคะก็คือรุ่นพี่ไม่มีชีวิตแล้วค่ะทุกคนคือกลายเป็นหุ่นยนต์แล้วนะคะเอาละค่ะก็เป็นยังไงบ้างคะสำหรับปอนะปอว่ามันก็สนุกอยู่นะคะสามารถเล่นได้ขำๆแล้วก็แบบชิลๆแก้เหงาได้อยู่นะคะทุกคนเนาะคือปอน่ะเคยเล่นเกมแนวนี้นะคะมาค่อนข้างหลายเกมแล้วนะคะทุกคนก็ รู้สึกว่าให้ประมาณสัก6เต็ม10แล้วกันนะคะแล้วเพื่อนๆล่ะคะให้คะแนนเกมนี้กี่คะแนนก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกปอได้เลยนะคะวันนี้ปอขอตัวไปพักผ่อนก่อนแล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะวันนี้ก็ไปค่ะ แล้วเจอกันนะคะทุกคนบ๊ายบาย
ดูคลิปปอจบแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ปอด้วยนะคะทุกคน